บรรยากาศไล่หม้อน้ำคลองช่วงป่าน้ำคลองขึ้นช่วงนี้พี่น้อง โอ้เรือเป็นแถวอยู่ เพิ่นก็สิกาเกียมเก็บเกียมเอาเอาปลาแดกกันเป็นช่วงนี้แหละ ตอนนั้นมันแผนกเสียขี้ตอนนั้น ได้ปลามันก็จะเสียขี้เลยกาเกียมเฮ็ดปลาแดกโอ้บ้านเฮานี่อุดมสมบูรณ์อีหลี คักหลายคักหลายบ้านเฮานี่ ขนาดเราเรือเต็มที่มาพี่ฮอดพี่
เรียนอยู่บ้านก็จน
อืม
เฮงขนาดก็มีอยู่บ้านครับ
บ้านแท้ขนาดบ่หั่น
โอ้ยสภาพอยู่
ตาย อ้าโธ่
ตายตอนมันถือกระคังนะอาจารย์
<coughs> อันที่จังหวะ
เอา โอ้ มันเรื่องตาสาวคน
ไปจะมองกอเลย
มันเกิดถึงยามเช้าก่อนนะ
สาวก็ยามแรงมันถือป่าเนี่ย ช่วงนี้ลองหนึ่งเป็น สามสี่ห้าสิบที่ลองหนึ่ง ผลซีกายก็มานำเขาเย็นบ่หัน
มันปลาใหญ่มันปลามองสี่มองหามองหก
โอ้ยป่าหลุนมองหกผลให้ป่านั่นป่าหน่อยเลย
มันว่านี่มองสามมองสี่ส่วนหลาย
ไปเจ้าจะมาถือแต่อยู่นี่เนาะ
โมเมมันถือไปทั่วอยู่มันไหลบ่ไหล <laughs> ก็
อ๋อ บ่ได้มันก็ถือว่าเนาะ
คือ สายของหน่อยถือเบิด
โอ้บรรยากาศพี่น้องกำลังฟดฝืนตอนนี้อยู่ที่ เมืองโขงสปป.ลาว การประมงของพี่น้องเพิ่นกาเกียมสิเอาปลาแดกช่วงนี้ ปลาแดกปลาร้านะ กำลังกาเกียมเก็บเกี่ยวได้ช่วงนี้เพราะว่าปลากำลังขึ้น
ยังไงกันที
ปลามองหกมองเจ็ดนี่ ปลาปากปลาเปลี่ยนช่วงนี้มีแต่ขนาดขนาดโลดแล้ว ว่าใหญ่เพิ่นก็เกียมสปีดเลยอยู่นี่
โอ้เลยสิเออ
โอ้ขนาดเนาะหัวหน้าเนาะ มานมานมานมันว่าจนเหือแซ่บมาซั่น มันตั้งเนาะตั้งถืออีหลีช่วงนี้ยอมรับอีหลี โอ้เป็นตะม่วนเป็นตะม่วนหลายพี่น้องเอ้ย อยากไปถ่ายพี่น้องเบิ่งใกล้ๆอยู่แต่ว่า <coughs> คันบ่มีหมองแล้วเพิ่นสิบ่ให้เข้าใกล้ดวงเพิ่นมันสิเป็นการรบกวนเฮ็ดให้ปลาตื่นเพิ่นว่า
ไม่ได้ก็ไม่น้อยนี่
<coughs> อืม แล้วก็เวลาในการ สิไปถ่ายมันก็มีน้อยเนี่ยเฮาก็สิเดินทางมานครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยมันป้าโธ่ ปลายังขึ้นตัวบักใหญ่บักตุ่มนี่ เขาไล่จำดินแน่เนาะ
อ๋อ บ่ถึง
<coughs> มันเป็นเป็นลักษณะแบบเป็นมองย้อนมันหยังนะ ดีแต่ว่าเตียงบ่บ่ขามาเตียงขามาบ่มีรถบ่มีเรือขามเนาะเพราะว่าเขาไล่มองเบิด มันจะวาง
โอ้ยดี
โอ้มันจัง
มันยืมเพื่อกันบ่ได้ดอก
อืม ยอมรับพี่น้องยอมรับว่าถึกถึกถึกโซนี่ปลานี่ แต่ว่าเฮาก็ได้กันบ่ตกซอดอกนี่ ในกระสอบเฮานี่ปลาแขกับปลาเพียนี่
โอ้ยพวกเขาขึ้นโพดอยู่พุ่นจ้า ตาพุ่นให้ยาก
ตัวนั้นเป็นสำนักงานใหญ่บ่อนบ่อนเพิ่นปลดปลาพี่น้องที่สูบให้พี่น้องเบิ่งนี่วันนี้ อ่ะตัดภาพ และเสียงบ่ชัดเจนมาได้ก็ต้องขออภัยนำพี่น้องเด้อ
โพดไป
โอ้ตะม่วนขนาดเนาะ ตกติดๆๆๆกันเลยเนาะคืออาจจะติดกันเนาะ มันสิตกไกลกันจักหน่อยแล้วก็ตกนี่ อ่าตอนนี้พี่น้องเนาะถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน บรรยากาศกำลังครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง
คนที่บ่ฮักอยู่บ่จ้า
<coughs> ฝนครึ้มแสดงถือดีเพิ่นว่านี่ตกตกหมองช่วงนี้ ขนาดมันโลด
สามกลางมาแท้นี่อ๋อ
บ่เว้าแล้วกลางไว้นี่